ทะเลสวยบ่พี่น้อง เบิ่งทีมงานสายลุยเฮา จวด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  ทีมงาน จวดจวด อยู่ที่ทะเลเกาะรงกัมพูชานะคะทุกคน ทีมงานสายลุยค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยค่ะ วิวก็สวยนะคะ วิวก็งามจ้า 50 กว่าแล้ว ยังแข็งแรง เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ไม่ทำก็ไม่ได้ตังค์เขาเนาะ เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ค่ะทุกคน จวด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 
ដុំអង្គទឹកហើយជ្រែកក្តីវេទនា។